มาดูสวนจ้าว่าปีนี้ปลูกอะไรเบ้าง ฮ่าปลูกฟักทอง ปลูกฟักทองหน่อยเดียวจ้ะ ได้เครือละลูกก็จะได้ไหมนี่ ได้อยู่ลูกหนึ่ง <laughs> ลูกนี้ไม่เป็นตาจ้ะ ลูกนี้ไม่เป็นตาใหญ่ เดี๋ยวเก็บไปกินดีกว่ามั้งเผื่อ อ๋อก็เป็นลูกอีกลูกนึงอยู่ปลายเครือ ส่วนใหญ่ก็จะดูแลลูกฟักทองได้แค่เครือละลูกจ้ะ นี่นี่นี่มันมีลูกนึงอยู่ตรงปลาย เดี๋ยวเราเด็ดลูกตรงตรงนี้ดีกว่า อืม <laughs> มันไม่งามจ้ะ มันจะแย่งอาหารเปล่าๆ เดี๋ยวลูกนั่นจะเน่าทิ้งซะเปล่า อืม ได้ลูกสีเขียวอยู่ลูกหนึ่งจ้ะ นี่ ลูกนี้ เออ ได้สามสี่ลูกอยู่จ้ะ ยังไม่เก็บไปกินดอกเพราะว่าเสียดาย เสียดายอยากเอาไว้กินลูกใหญ่มากกว่า ได้แค่ไม่กี่ลูกจ้ะ ปีนี้ได้แค่นี้จริงๆ ทุกปีนี่คือปลูกแบบว่า ปลูกเต็มพื้นที่เลยจ้ะ ปลูกแบบเต็มที่ มาดูแลมาถอนหญ้ามาใส่ปุ๋ยแบบเต็มที่ ปีนี้ <laughs> ไม่เต็มที่เท่าไหร่ ไม่ได้มาใส่ปุ๋ยซ้ำ ปลูกแล้วๆเลย แล้วก็มีผักชีลาวจ้ะ อันนี้สุดสุดเขตของที่เราแค่ตรงแปลงดอกไม้นี่ ดอกไม้นี่เวลาบานก็สวย จริงๆเป็นโรงเรือนจ้ะ เป็นโรงเรือนที่เรากางได้แบบหลังนู่น แต่ว่าปีนี้ ปีนี้เป็นเหนื่อยๆเลยไม่กาง ก็เลยมาปลูกผัก ผักชีลาวไม่เป็นตาเท่าไรจ้ะ ยุบตาย ปลูกยากมากผักชีลาว ได้แค่นี้เอง เมื่อสองปีที่แล้ว โอ้ย ปลูกตัดขายได้เป็นเจ็ดสิบแปดสิบโล ปีนี้แค่จะต้มกังเองก็ไม่รู้จะพอไหมจ้ะ ลูกค้าก็ถามมาเยอะอยู่ ที่สวนเราก็ทำโครงอะไรเยอะแยะจ้ะ แต่ก่อนขยันมาก <laughs> ขยันมาตลอดมีปีนี้ละจ้ะที่ไม่ค่อยขยันแหละ แล้วเราก็มีตู้ด้วย ตู้ไว้เก็บของ ไว้เก็บเอ่ออุปกรณ์ทำสวนนะจ๊ะ ไม่ให้มันวางละเกะละกะ แบบว่าใครมายิบไปก็ได้นะนะ ก็เอาใส่ตู้ไว้พอมันเป็นที่เป็นทาง แต่ว่าสวนก็รกอยู่คือเก่านั่นแหละ ดอกไม้ ดอกไม้ก็เอามาปลูกไว้นี่ก่อน แล้วจะย้ายไปบ้านที่หลัง อันอัน ต้น björnbär ของเราก็มีจ้ะ Björnbär ก็คือแบล็คเบอร์รี่ ลูกสุกก็มี ลูกที่โดนฝั่งที่โดนแดดจะสุกเร็ว จับดูถ้ามัน นิ่มๆ แสดงว่ามันสุก ถ้ามันยังแข็งๆอยู่ไม่หลุดออกมาง่ายๆก็อย่าไปเก็บกินเลย <laughs> เปรี้ยว เปรี้ยวปี๊ด อ่าเราไปหาลูกที่ว่านิ่มๆที่มัน รุดง่ายๆจ้ะรุดง่ายๆมันก็จะหวานหน่อย แต่ถ้าลูกที่ยังยังติดแน่นอยู่ก็ เปรี้ยวปิด หวานดีอยู่จ้ะ อืม อันนี้ก็กึ่ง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 เด็ดง่ายเด็ดยาก ถึงเวลาที่มันสุกเยอะๆ ก็ไม่ค่อยมีเวลามา ไม่ค่อยมีเวลามาเก็บกิน ตอนนี้เอารั้วออกแล้ว ใครผ่านไปผ่านมาก็ แวะมาเก็บกินได้ง่ายหน่อย คนที่ผ่านก็คือ คนที่เข้ามาเดินออกกำลังกายหรือไม่ก็นักเรียน นักเรียนน้อย แต่เขาคงไม่พามาหรอก เขาคงไม่พานักเรียนน้อยแวะเข้ามาเก็บกินหรอกเพราะว่าเขาจะต้องสอน เขาจะต้องสอนเด็กน้อยว่าไม่ให้ไป เก็บของคนอื่นนะเนาะ ไม่สุก <laughs> อยากไม่สุกเท่าไหร่จ้ะ ดำๆเนี่ยมันมันก็ใกล้จะสุกแล้วแหละ แต่ต้องรอให้มันนิ่มก่อนจ้ะ ถ้าไม่นิ่มก็เปรี้ยวปิดเลย ลูกนี้นิ่มแล้ว อันนี้นิ่มแล้ว ยัง <laughs> หน้าตาจะเป็นประมาณนี้จ้ะ แบล็คเบอร์รี่ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ ขอบคุณที่กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้จ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า